ไม่ถึงไง เฮ้ยพี่หลบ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  ไปครับทริปนี้เราจะพาอัปเดตเส้นทาง ไปยัง เขารถไฟนะครับ หลายๆคนก็ หาทางเข้าไม่เจอนะครับนี่ครับให้ปักหมุดมาเลยครับ วัดเขาชีจันทร์นะครับ อยู่ตรงหลัง พระพุทธรูปที่ สลักอยู่บนเขานะครับ ปักหมุดมาเลยครับ เขาชีจันทร์เดี๋ยวเขาจะพา จี พี เอส จะพาวิ่งไปเองครับจากนั้นแล้วก็ขี่ตามทางมาเลย ใครที่หาทางเข้าไม่เจอนะครับสำหรับ เนินตรงเขารถไฟนะครับเขาเรียกว่าเขารถไฟนะครับ ใครอยากจะขึ้นไปดันเนินนะครับ ขี่เข้ามาตรงอุโมงค์กอไผ่แล้วก็จะไปเจอ วัดนะครับวัดอยู่ซ้ายมือครับ นี่ครับข้างหน้าผมจะเป็นวัดเขาชีจันทร์นะครับ ขึ้นได้สองทางนะครับสำหรับ ตรงเนินเขารถไฟนะครับ ก็จะเป็น ทางที่ว่าขึ้นง่ายๆนะครับสบายๆกับอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นทางที่ ดันเนินตรงหน้าผานะครับ ถือว่าชันพอสมควรนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับสำหรับเนินเขารถไฟนะครับ เป็นทางคอนกรีตนะครับเข้ามาครับ ถนนเส้นนี้จะตัดเข้าไปสู่ถนน ตรงที่เขาเรียกว่าแยกเจได้นะครับ ถ้าเกิดเราขี่ตรงทะลุไปเลยก็จะไป แยกเจได้แต่จะไปเลี้ยวซ้ายเข้า ตรงหน้าผาก่อนนะครับที่ว่าเป็นเขารถไฟเดี๋ยวไปดู เส้นทางครับช่วงนี้ว่าความชันของ หน้าผาตรงจุดชมวิว จะชันแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับผม เพราะว่าหลายเดือนแล้วนะครับไม่ได้มานะครับ เส้นทางก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนี่ ชันเลย เขารถไฟนะครับ ก็จะเป็นหน้าผานะครับ แล้วก็มีรถไฟวิ่ง ข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดเรารู้รอบเราก็จะได้เห็นรถไฟวิ่งผ่าน ถ้าเกิดเรามาไม่ถูกรอบก็จะไม่เจอนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งเขาอาจจะวิ่งไม่กี่รอบนะครับ เส้นนี้ เส้นของรถไฟ จุดนู้นนะครับ หน้าผาตรงนั้นนะที่เราจะขึ้น แต่เราจะขึ้นทางธรรมดานะครับ วันนี้คงไม่ได้ขึ้นทางแบบหน้าผานะครับ เพราะว่ารถแบกของหนักมานะครับ โอ้ กิ่งไม้ เต็ม นี่ครับเส้นทางก็ ประมาณนี้ครับ ทางไม่ยากนะครับ แต่ใครอยากมาพิชิตตรงหน้าผานะครับ เป็นไงทางขึ้นอ่ะ เนี่ยทางขึ้น นี่แหละที่เขามาเล่นกันอ่ะ นี่แหละที่เขามาเล่นกันอ่ะ
แล้วขึ้นไปถึงนู่นมันนะ
นู่นแหละ
ปลายสุดสุดเลยนะ
เออมันต้องขึ้นไปนู่นไง
อ๋อ ถ่ายคลิปให้ ไปดิพี่ติด
ฮะ
ไปถึงเรื่องนั้นเราก็ลงมา
ผมไม่น่าจะขึ้น
ถ่ายคลิปให้
ผมขึ้นไม่สุดหรอกถ้าแบกของแบบเนี้ย
มันขึ้นถึงไหนนะ
สุดยังไงก็สุดนั่นแหละ
สุดตรงไหน
นั่นไงตรงปลายน่ะ
ตรงปลาย
นั่นไงตรงต้นไม้น่ะ พอถึงต้นไม้ก็เป็นทางแล้ว
อ๋อ
ใช่
ต้นไม้บนนู่นเหรอ
นี่แหละเออต้นไม้นั่นแหละตรงหน้าตัดอ่ะ
เนี่ย
ใช่
มันที่ขึ้นจังใดจังจะไป ทางเขาขึ้นไป
เออนั่นทางมันอยู่นู่น
อ๋อ
แต่ที่เขามาเล่นน่ะคือเขามาเล่นตรงนี้ ที่พวกที่เขามาพิชิตกันอ่ะ
เหรอ ทันอยู่นะไป
พี่ว่าชันไหม ผมมาผมเคยลองแล้ว เฮ้ย ไม่ถึงเลย เฮ้ยพี่หลบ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  พี่ต้องเกียร์ พี่ขึ้นเกียร์ไหนเนี่ย โอ้โห พี่ต้องขึ้นเกียร์แบบ เกียร์สองยาวอ่ะพี่ ผู้พิชิต พี่ลายเนี้ย พี่ต้องเปิดแบบว่า หมดปอกอะ เพราะว่าถ้าพี่ขี่มาเรื่อยๆมันขึ้นไม่ถึงนะ พี่ต้องหมดปอกอย่างเดียวอะ ดูดิขนาดเดินยังไม่ได้อะ เย็นเย็นเย็น